Hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่ก็พบกับรายการcCraftedStudio นะครับ พบกับผมมิกดีเจนุกทีเและในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง Mod Shadow ในแบบง่ายๆกันนะครับ เป็น Mod Shadow ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ขอเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด กันมาก็ให้ไปดูคลิปของคนอื่นนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ให้กดไปดูของเขาแล้วก็ <laughs> ปิดคลิปของผมได้เลยนะครับ เพราะว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด กับ หนึ่งจุดแปด นั้นมันลงไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ต้องขออภัยจริงๆโอเค แล้วก็ไปดูวิธีการลง Mod Shadow หนึ่งจุดแปด กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมีเวอร์ชัน Minecraft หลักกันก่อนนะครับ เวอร์ชันหลักที่ผมใช้ในตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดเก้า นั่นเอง บางคนอาจจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดศูนย์ หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม จุดสี่ จุดห้า จุดหก อะไรพวกเนี้ย มันก็เป็นเวอร์ชันเดียวกัน สามารถลงได้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด พวกนี้นะครับ ก็ให้กดไปที่ New Profile Use Version แล้วก็เลือกเวอร์ชันนะครับ ก็จะมีเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ให้เลือก ก็กดเข้าไป แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ กด Save Profile กด Save เสร็จนะครับ ก็ให้เลือกโปรไฟล์ที่เราเลือกเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วกด Play เพื่อให้มันสร้างตัวเกม หนึ่งจุดแปด ขึ้นมานะครับ พอหลังจากที่เรามีตัวเกม หนึ่งจุดแปด แล้วนะครับ เราก็ไปเริ่มขั้นตอนในการลง Mod Shadow กันเลยนะครับ อันดับแรกให้เราเข้ามาที่เว็บ optifine ก่อนนะครับ ส่วนลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปวิธีการดาวน์โหลดนั้นให้เราเลือกให้ตรงเวอร์ชันนะครับ ในที่นี้ผมเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดเก้า ก็ให้กดดาวน์โหลดไปเลย วิธีการดาวน์โหลดก็ให้เลือกอันบนสุดนะครับ ก็กดดาวน์โหลดไป พอมันมาหน้านี้ก็ให้รอ ห้า วินะครับ แล้วก็กดข้าม โอเค ก็จะมาหน้านี้ก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับ เพื่อดาวน์โหลด ต่อไปให้เราเลือก Shadow Pack ที่เราต้องการดาวน์โหลดก่อนนะครับ ก็จะมี Shadow Pack เยอะแยะมากมายให้เลือกนะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เลือกเอา ในที่นี้ผมจะดาวน์โหลด Shadow Pack ก็คือ Silder นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น Shadow ที่ผมชอบมากที่สุดในตอนนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดไปเลย ในที่นี้ผมจะเลือก อ่า High แล้วกันนะครับ โอเค ก็จะมาหน้านี้ก็ให้รอ ห้า วินะครับ แล้วกดข้ามไป แล้วก็กดโหลดนะครับ โอเค แล้วก็จะได้ สอง ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์แรกก็จะเป็น optifine ไฟล์ที่ สอง ก็จะเป็น Shadow Pack นั่นเอง แล้วเราก็มาติดตั้งกันเลย วิธีการติดตั้งนั้นก็ให้กดดับเบิลคลิกไปที่ optifine นะครับ แล้วก็กด install ไป โอเค แค่นี้ครับ แต่บางคนอาจจะเป็นไฟล์สมุดก็ให้กดคลิกขวา Open with แล้วก็ Java แต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่ายังไม่ติดตั้ง Java นั่นเองนะครับ ก็ให้ไปติดตั้ง Java ก่อน โดยการเข้าไปที่ java dot com นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งลงตามปกตินั่นเองนะครับ ถึงจะมีแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง optifine เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือ Shadow Pack นั่นเอง วิธีการใส่ Shadow Pack นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ percent app data นะครับ นี่ให้เปิด run แล้วก็พิมพ์ว่า percent app data นะครับ แล้วก็เข้า .minecraft แล้วก็คลิกขวาเพื่อสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ กดไปที่โฟลเดอร์ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า Shadow Pack นั่นเองนะครับ ใส่ตัว S ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ กดไป แล้วก็ลาก Shadow Pack เข้ามาในโฟลเดอร์นะครับ ถ้าเกิดมี Shadow Pack เยอะๆ ก็เอามาใส่ให้หมดเลยนะครับ ในตรงนี้นะครับ ใส่ให้หมดเลยครับ โอเค แล้วก็ปิดไป แล้วก็เปิด Minecraft นะครับ เมื่อเราเปิด Minecraft แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเขียนว่า optifine เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ให้กด Edit แล้วก็เลือก optifine นะครับ ถ้าใครไม่มีนะ แล้วก็กด Play ไปเลย เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Option Video Setting Performance ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ปรับ Fast Render ให้เป็น Off นะครับ ถ้าเกิดเป็น On อยู่มันจะใช้ Mod Shadow ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ Shadow ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Shadow Pack ที่เราใส่นี่เอง ต่อไปก็ไปลองเทสดูว่าเราลง Mod Shadow กันได้หรือเปล่า โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการลง Mod Shadow ในแบบง่ายๆ ก็หวังว่าจะลงกันได้นะครับ สำหรับคนที่ลงแล้วลงไม่ได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าลงผิดเวอร์ชันหรือไม่ก็ยังไม่ได้อัปเดต Java ไม่ได้อัปเดต Driver อะไรพวกเนี้ย ก็ลองไปเช็คดูดีๆก่อนนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย